สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลค่ะ พาทุกท่านมาเก็บข้าวโพดนะคะ ในที่สุดแล้วข้าวโพดแปลงนี้ก็ได้กินแล้วนะคะ ได้กินได้ขายแล้วค่ะ ได้ออเดอร์ใหญ่ค่ะนะคะแหม่มสั่งน้าเล็ดเก็บข้าวโพดให้หน่อย จะส่งไปให้น้องพลที่โรงเรียนปัญญาคารค่ะนะคะหนึ่งลังนะคะ เก็บใส่ลังได้แล้วประมาณหกสิบฝักนะคะ แล้วก็ กำลังเก็บอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะทุกท่านเกือบไม่ได้กินนะคะ เกือบไม่ได้กินเกือบไม่ได้ขายค่ะ พายุเข้า <laughs> นึกว่าแต่จะราบคาบแล้วนะคะ ยังอยู่ค่ะ ทางต้นลมเนี่ยเอ็นเล็กน้อยนะคะ เอ็นเล็กน้อย ด้วยวันนั้นเนี่ยนะคะ ตอนเย็นนเล็ดเขาให้น้ำข้าวโพดไว้นะคะ ขึ้นน้ำข้าวโพดไว้ค่ะทุกท่าน ทำให้ต้นข้าวโพดเนี่ย โคนของเขาเนี่ยลู่นะคะ ลู่ไปกับลมได้ โดยที่ต้นไม่หักนะคะ ก็เป็นผลดีไปค่ะ เนี่ยกำลังเก็บอยู่นะคะ ช่วงนี้ข้าวโพดออกเยอะมากเลยค่ะ ราคาตกนิดหน่อย ราคาตกนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ฝักโตมาก ก็เพราะต้นเดียวเนี่ยนะคะ ฝักเขาเนี่ยจะผอมแต่เรียวยาว นะคะ ผอมแต่เรียวยาวนะคะ เนี่ยค่ะ เมล็ดขึ้นมาถึงนี่เลยค่ะ ยอดสุดเลยนะคะ ที่บอกไว้นะคะข้าวโพด เก็บไว้เพียงแค่ต้นละหนึ่งฝัก นะคะทำให้เขามีเมล็ดจนสุดค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ซื้อที่สวนฝักละห้าบาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ห้าบาทก็ถือว่าได้ราคาที่ดีมากข้าวโพดออกแทบจะทุกหมู่บ้านเลยค่ะ เนี่ยค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นรองสุดท้ายนะคะ แล้วก็มีรุ่นสุดท้ายทางนู้นค่ะ ขายได้เรื่อยๆ
กำลังพอเหมาะ
นะคะ โอ้ยสีม่วงสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
กำลังพอเหมาะครับขนาดนี้ ถ้าถ้าสีเข้มเข้มกว่านี้มันจะไม่ไม่ค่อยหวานละจะ
อืมสีม่วงชัดเจน อืมอันนี้พอดีใช่ไหมคะ
ครับ ม่วงกำลังขึ้นหน่อยๆ
อืมพอดี ค่ะ นั่นเล็ดอ่าหักมากี่วันแล้วคะ
หักมาสองวันนะครับ วันนี้วันที่สาม
อืม วันนี้วันที่สามได้วันละกี่บาทเนี่ย
<laughs> มันไม่ได้หักเยอะครับ เพราะว่ามันยังมันยังไม่เต็มที่ดีวันนี้จะหักเยอะหน่อย
อ่าวันนี้พริกเต็มที่ใช่ไหมคะวันนี้
ครับ ครับ วันนี้น่าจะเต็มเต็มหน่อยสองหม้อ
อ่าวันนี้สองหม้ออือฮึ
ใหญ่ๆสองกระทะใหญ่ครับ
สองกระทะใหญ่นะคะ แล้วก็ฝักสดด้วยแหม่มน่าจะ อ่าซื้อฝักสดนเล็ดอยู่สักประมาณร้อยฝักเนี่ยค่ะ นะข้าวโพดเนี่ยสามารถขนส่งได้อยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การขนส่งของของเราเนี่ยของไทยเราเนี่ยไวมากนะคะแหม่มส่งเย็นนี้พรุ่งนี้ก็ถึงนะคะ ถ้าไปกรุงเทพนะคะ ไปกรุงเทพหรือไปเขตรอบๆปริมณฑลเนี่ยถึงค่ะ อย่างมากก็ใช้เวลาแค่สองวัน ข้าวโพดเนี่ยแหม่มหักตอนเย็นนะคะเนี่ยประมาณสี่โมงเย็น นะคะแล้วก็ไปส่งห้าโมงเย็นเดินทางคืนนี้พรุ่งนี้ก็ถึงแล้วสำหรับจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะคะถึงค่ะ ข้าวโพดก็จะยังคงความอร่อยอยู่นะคะความหวานอาจจะ ลดลงนิดนึงแต่ก็ยังคงอร่อยอยู่ค่ะ นะคะที่เราซื้อในตลาดก็เหมือนกันนะคะเขาก็เก็บแล้วก็ เก็บแล้วก็กว่าจะได้ไปถึงมือเราเนี่ยก็ประมาณสองวันเนี่ยค่ะสองวันสามวันข้าวโพดของเราเนี่ยเก็บปุ๊บเนี่ยนะคะเก็บจากต้นปุ๊บต้มปั๊บเนี่ยจะหวาน จะหวานมากอร่อยมาก เนี่ยค่ะ พาทุกท่านมาเก็บข้าวโพดนะคะไหนนาเล็ดอยู่ช่องไหนนะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นาเล็ดวิธีเก็บเก็บยังไง
เนี่ยค่ะ ก็
ดูที่อะไรมันคะ
ดูที่เกสรมันครับ
เกสรนะคะเกสรมันเนี่ยค่ะ
นี่เรียกเกสร ครับเกสรตัวอันนี้เรียกเกสรตัวเมีย
เกสรตัวเมียแห้งๆ
ถ้าตัวผู้อยู่นี่
อ๋อ
นี่เกสรตัวผู้ครับ
ดอกดอกนุ่นเกสรตัวผู้นะคะ
ใช่ครับเวลาผสมพันธุ์มันก็ เวลาลมมันจะร่วงลงมาใส่
ร่วงมา ค่ะ
ก็อย่างอย่างนี้ได้แล้วครับอย่างนี้
อืมฝักใหญ่ด้วยขายฝักเท่าไหร่นะเล่นนี่
ครับ ถ้าปกติมันถ้าช่วงต้นต้นปีก็มีราคาหน่อยก็ฝักดิบผมก็จะขายอยู่ห้าบาทนะ
อืมตอนนี้แล้วคะ
อันนี้ก็อยู่ลดลงมาหน่อย
หน่อยหน่อยสักแค่ไหน <laughs> หน่อยสักแค่ไหน
ฝักใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่เหลือเกินค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ
ครับ
เนี่ยนะคะ
อันนี้กำลังดี
อืม
ไม่ไม่หนึบมาก
นะคะ มาซื้อที่สวนเนี่ยราคาพิเศษค่ะทุกท่าน
ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้มันยังยังไม่แก่ครับ
นะคะอ๋อยังสดอยู่เนาะยังไม่แห้ง
เกสรยัง เกสรยังยังเขียวอยู่ถ้าออกเป็นสีไม่ไหม้หน่อยสีน้ำตาลเข้มๆหน่อย
อือหือ
อย่างอย่างนี้เอออย่างนี้ก็เกือบได้แล้วครับ
ค่ะ โอเค
แต่อย่างนี้ยังอ่อนอยู่
อืมค่ะ
ดูแค่เกสรมัน
แปลงนี้ได้กี่รุ่นนี้ล็อตนี้ได้กี่บาทแล้วคะนาเล็ด
รุ่นนี้เหรอรอดนี้ครับรุ่นนี้เพิ่งเก็บไปสองวันก็ได้ประมาณสองพันกว่าบาท
ค่ะ อือหือวันนี้อีกสองพัน วันนี้ได้แน่ๆเลยสองพันเนี่ยนะคะไปกันค่ะแพ็คลงลังค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะความขยันขันแข็งนะคะเป็นนายของตัวเองหนี้สินนาเล็ดก็ไม่มีมีรถสองคันมีวัวสิบตัวค่ะมีลูกชายหญิงสองคนนะคะกำลังเรียนกำลังใช้เงินเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่ง สิ่งที่เอ่อต้องทำนะคะต้องทำ ทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปลูกพืชหลังนา เพื่อนี่แหละค่ะ หาเงินมาให้กับลูกๆได้เรียนหนังสือกัน นะคะเด็กๆที่ดูคลิปเอ่อ แหม่มปวีณาชาแนลอยู่นะคะเห็นไหมคะว่าพ่อแม่ ทุ่มเทแรงกายแรงใจมากแค่ไหน เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานเพิ่มงานเสริมนะคะเพื่อ หาเงินนะคะให้กับลูกๆได้เรียนหนังสือเพราะฉะนั้นจะต้องตั้งใจเรียนกันนะคะ ไปค่ะเอาข้าวโพดลงลังกัน เนี่ยค่ะทุกท่านประมาณลังเนี้ยนะคะ ใครสนใจนะคะออเดอร์ได้เลยภายในอาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะหลังจากนั้นก็หมดเรียบร้อยสำหรับปีนี้ก็จะปิดฤดูการ ปลูกข้าวโพดนะคะแค่สองรุ่นสุดท้ายนี้เท่านั้นค่ะ
พอแล้วจะปิดไม่ได้ กำลังมันจะแตก
ประมาณกี่ร้อยฝักนาเล็ด
ตัวนี้แปดสิบห้าฝัก
แปดสิบห้าฝักเท่านั้น
แปดสิบแปดแปดสิบเจ็ดฝัก
แปดสิบเจ็ดฝัก
แถมให้สองฝัก ใจดีจังเลย
<laughs> เอาละค่ะแหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เปิดท้ายให้หน่อย